สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนวิชาพัฒนาคณิตศาสตร์เล่ม 5 หน้าที่ 3 นะคะ สำหรับหน้านี้นะคะให้เด็กๆนับทีละ10แล้วเขียนบอกจำนวนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ ตัวอย่างค่ะ จากภาพนกนะคะ เรามานับนกก่อนนะคะว่ามีนกทั้งหมดกี่ตัวค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีนกทั้งหมด 10 ตัว เราเขียนเลขฮินดูอาราบิกค่ะ เลข 10 มีเลข 1 กับเลข 0 เขียนเป็นเลขไทยค่ะ เลข 10 มีเลข 1 กับเลข 0 เขียนเป็นตัวหนังสือคำว่า 10 สะกดค่ะ ส อิ บ 10 ส เขียนสอเสือก่อนนะคะ ส อิ เติมสระอิข้างบนสอเสือ บ สะกดด้วยบอใบไม้ เติมบอใบไม้ลงไป ส อิ บ 10 ข้อต่อไปค่ะ องุ่น เราจะลองนับองุ่นก่อนนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ผล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 องุ่น 1 พวงนะคะ ก็จะมีลูกองุ่น 10 ลูก เรานับเพิ่มทีละ 10 ค่ะ 10 20 มีองุ่นทั้งหมด 20 ลูก เราเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกค่ะ 20 มีเลข 2 กับเลข 0 เขียนเลข 20 ลงไปค่ะ ต่อไปเด็กๆเขียนให้เป็นเลขไทยนะคะ 20 มี 2 กับ 0 ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ 20 นะคะ ยอ อี ยี ไม้เอก ยี่ สอ อิ บอ 10 20 ข้อต่อไปค่ะ แอปเปิลนะคะ มีแอปเปิลอยู่ในจานอยู่ 3 จานนะคะ เรามาดูก่อนว่าในแต่ละจานจะมีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลนะคะ นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ในแต่ละจานนะคะจะมีแอปเปิลทั้งหมดจานละ 10 ผลนะคะ เรานับเพิ่มทีละ 10 ค่ะ 10 20 30 มีแอปเปิลทั้งหมด 30 ผล เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกค่ะ 30 มีเลข 3 กับเลข 0 เติมเลข 30 ลงไป ต่อไปเขียนเป็นเลขไทยค่ะ 30 มีเลข 3 กับเลข 0 เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ 30 สะกดคำว่า 30 ค่ะ ส อา ม 3 ส อิ บ 10 เขียนคำว่า 30 ลงไปค่ะ เมื่อเด็กๆเติมครบแล้วนะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อนามสกุล ชั้นให้เรียบร้อยเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มนะคะสำหรับหน้านี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย